ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนครั้งที่ 1 2565 โดยหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่คาดการณ์หรือวิเคราะห์เรื่องของการยุบสภาว่า ผมก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องในเรื่องการเมือง ก็เป็นเรื่องที่ผมต้องวิเคราะห์สถานการณ์ปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้องทุกคน เพราะฉะนั้นจะบอกว่านายกตัดสินใจแต่ผู้เดียวมันต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรหรอก สิ่งสำคัญที่สุดที่รัฐบาลต้องการในขณะนี้ คือการทำงานกันให้ได้ บ้านเมืองมีปัญหาประชาชนเดือดร้อน ก็ทำงานให้ได้ไปก่อน การเมืองก็ว่าไปทางการเมือง สิ่งที่เราต้องเผชิญคือการอภิปรายในสภา ก็เตรียมความพร้อมในการชี้แจงก็แล้วกัน หลายอย่างก็ชี้แจงไปแล้ว ผมก็ให้เกียรติในการที่จะอภิปรายอะไรก็แล้วแต่ ส่วนกรณี 21 สส นำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่ถูกขับพ้นออกจากพรรคพลังประชารัฐและไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย จนมีข้อสังเกตเรื่องการต่อรองเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีว่า ผมก็ยังไม่เห็นใครมาขอผมเลยนะ ยืนยันว่ายังไม่มี แล้วก็ไม่อยู่ในแนวทางนี้ที่ต้องปฏิบัติในเวลานี้ ผมบอกแล้วไงทำงานก่อน